สวัสดีค่ะ พบกับทรายจาก amSiNE Channel ค่ะ มาหน้านี้พอจะเดาออกไหมว่าวันนี้ทรายจะพูดเรื่องอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะ เกี่ยวกับ Joker Orb เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งปิ๊งๆนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อไปของทรายนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ เราจะไม่มาพูดถึงว่า Joker Orb คืออะไรแล้ว เพราะว่าอันนั้นทรายมีคลิปอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวทรายแปะคลิปด้านขวาให้ การใช้งานเนี่ย คร่าวๆก็คือมันเอามาทดแทน orb ที่เป็น orb หลักแล้วเราไม่พอ orb หลักดูยังไงอะเขียวๆเนี่ยแหละที่จะบอกว่าเรามีชิ้นส่วนตัวนั้นๆน่ะหลักๆมีอยู่เท่าไหร่นะคะ ก็จะมีเนี่ยเรามาเช็คได้จากหน้า summon หรือเราจะไปเช็คที่ตัว Empower ก็ได้เนาะ Empower นะคะก็คือการเพิ่มดาวก็จะบอกเหมือนกันว่ามี orb หลักเท่าไหร่ส่วนเขียวๆนะคะ แล้วก็ตัวหน้าต่างตะกี้ก็คือเป็นตัวของการ summon เขียวๆตรงนี้ก็บอกเหมือนกันเราอยากจะหามังกรอะไรเราก็มาดูเลยว่าโอ้ชิ้นส่วนตอนนี้ปัจจุบันอะ orb หลักเรามีเท่าไหร่ Joker Orb เอามาแทนในส่วนของที่ orb หลักมันไม่พอ แต่มันจะไม่สามารถทดแทนได้นะคะ ถ้าแบบยังไม่ถึงอีเวนท์ที่เรียกว่า Summon Unlimited ก็คือจะใช้ Joker Orb เท่าไหร่ก็ได้เพื่อมาทดแทนเพื่อให้ได้100อะไรเงี้ย ปกติมันใช้ได้แค่สัดส่วนที่ 20 เท่านั้นนะคะ มากสุดได้แค่ 20 ยกเว้นว่ามีอีเวนต์ Summon กับ Empower Unlimited เนี่ยก็จะใช้ได้มากกว่า 20 ชิ้นส่วนนะคะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดคลิปนั้นกันทรายจะมาอธิบายคร่าวๆ แต่ว่าวันนี้ เราอยากทำคลิปเพราะว่ามีหลายคำถามมากๆแล้ว แล้วก็คิดว่าคลิปนี้จะได้ช่วยคนที่เพิ่งมาเล่นใหม่ หรือว่าคนที่แบบเล่นมาสักพักก็ยังไม่ได้เข้ามายุ่ง หรือว่ามาดูเกี่ยวกับ Joker Orb เป็นหลักเนาะ เพราะตอนแรกๆที่ทรายกลับมาทรายก็แบบเฮ้ยระบบ Joker Orb คืออะไรอะไรเงี้ย ตอนปี 2020 นะมันก็เริ่มมีระบบนี้ขึ้นมานะคะ ก็งงๆเหมือนกันอยู่ช่วงหนึ่งJoker Orb เนี่ยมันจะหาได้ที่ไหนบ้าง ประมาณนั้นวันนี้เราจะมาพูดถึงกันคำถามนี้ดีมากค่ะ แล้วก็มีหลายคำถามมาเยอะแล้วก็เลยคิดว่าทำคลิปดีกว่าเพื่อเอาไว้ตอบแล้วก็ไว้เก็บไว้ดูกันนะคะ ประมาณนี้ โอเค Joker Orb อ่ะตอนนี้ถ้าดูยอดที่ทรายมีนะคะ ตอนนี้เลเวล C นี่แทบเรียกว่าไม่ใช้เลย มี 500 อันนี้เยอะมาก เยอะที่สุดแล้วของ Rarity อื่นๆนะคะ ก็ลองลงมากันนี่ E นะคะ แล้วก็มีอะไรเนี่ย Very Rare พวกนี้คือ 4 Rarity บนเนี่ยไม่ใช้เลย ส่วนใหญ่จะใช้ที่ L กับ H นะคะ ซึ่ง H ตัวหนึ่งที่ทรายเคยอัญเชิญ เดี๋ยวทรายไปคลิปด้านขวาทรายอัญเชิญน้อง ตัวที่ชื่อว่า High Institute ตัวจิ๋วๆตัวนี้ นะคะ เป็นตัวน้องน่ารัก ยังไม่ได้ Review เหมือนกันตัวนี้ ก็อันเนี้ยเกิดจากการอัญเชิญโดยใช้ Joker Orb Unlimited นะคะ แบบ น่ารักมากแล้วก็อยากได้แต่ไม่เคยสุ่มได้สักทีก็เลยอ่ะได้อัญเชิญตัวนี้มาหนึ่งเนาะนั่นเป็นการใช้ Joker Orb H ครั้งแรกของทรายนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้เก็บถึงขนาดที่เอามา summon หรือ Empower ได้อีกที อันนี้ก็ต้องเก็บสะสมเรื่อยๆต่อไป แต่สิ่งที่ใช้เยอะมากแล้วก็หลายครั้งแล้วก็คือ L ค่ะ Joker Orb L เนี่ย อย่างที่บอก มันสามารถใช้กับหลายตระกูลมังกรได้นะคะ ส่วนใหญ่มังกรจะอยู่ที่ L มันก็จะมีเทคนิคนึงว่า เอ้ยมังกร H ว่าเก่งแล้ว แต่จริงๆแล้วอ่ะ ถ้า L มันเพิ่มดาวได้มากกว่าใช่ปะหรือว่าอัญเชิญได้มากกว่า เรามีโอกาสหา Joker Orb L ได้เยอะกว่าเนี่ย เราอ่ะทำไมไม่ปั้น L เพื่อแบบได้ดาว1 2 2 3เงี้ย บางทีก็คือแบบเลือดแข็งแกร่งอะไรเงี้ย มันปั้นได้ง่ายกว่า H อันนี้ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งที่น่าลองนะคะ ก็ลองกันไปดูนะ ว่าจริงๆแล้วอ่ะ L อ่ะมันค่อนข้างที่จะกระจายตระกูลหลายอย่าง แล้วก็ทำดาวได้มากกว่านะคะ โอกาสเจอ Joker Orb L เยอะกว่าอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าอ่ะตอนนี้ก็จะมีอีกแนวทางหนึ่งสำหรับสายต่อสู้ก็วันนี้ก็มาบอกไอเดียกันด้วยนะคะอันนี้ก็จะมีตระกูลที่ L ก็จะมี Vampire Corrupted ใช่ไหมแล้วก็ Titan อะไรพวกเนี้ยมี Titan นะเดี๋ยวเราลองมาดูว่ามันจะมีตระกูลอะไรบ้างสำหรับสาย L เนาะ อันนี้เอา H ออกก่อนก็จะมีหนึ่งในนั้นตระกูล Titan ค่ะก็อย่างที่เห็นตระกูลอะไรอีก Corrupted Corrupted นี่เป็น มังกรตระกูลใหม่ที่เป็นส่วนผสมระหว่างไททันกับ อะไรนะ ไปดูที่ Dragon Book ดีกว่า ไททันกับแวมไพร์ Corrupted จึ๊บ Rarity L นะจ๊ะ นี่ก็จะเป็นสายแบบ เป็น2ตระกูลรวมกัน แล้วก็มี skill 2อัน ก็คือมีบล็อกพลังที่เป็นของฝั่งไททันแล้วก็เป็นแวมไพร์ของฝั่งตระกูลแวมไพร์นะคะ ที่เป็นแบบหลุมดำประมาณนี้ก็จะเป็น skill ผสม แล้วก็สามารถผลิตอาหารได้เนาะก็ความสามารถของ L ที่เป็นตระกูลพวกนี้ก็จะนอกจากการบล็อกพลังนะคะ อย่างเช่นไททันแล้วก็จะมีผลิตอาหารได้ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เป็นตระกูล L แวมไพร์แวมไพร์นี่ทรายมีคลิปอยู่แล้ว2ตัวนะคะ เดี๋ยวตัวที่3ยังไม่รู้ว่าจะ เอาอัญเชิญอะไร พยายามอยากได้ตัวอื่นๆด้วย เพราะว่าทรายอยากรู้ skill ตอนนี้ตระกูลแวมไพร์นะคะ ในเกม Dragon City ตอนนี้มี10ตัวแล้ว ก็เดี๋ยวจะพยายามเก็บให้ครบนะคะ ตัวพวกนี้ก็อันนี้มีคลิปแล้ว Hexed Vampire Dragon นะคะ ก็จะผลิตอาหารได้ด้วย ผลิตทองได้ด้วย แล้วก็มี skill พิเศษที่เป็นดูดเลือดนะ ที่เป็นของตระกูลแวมไพร์ตั้งต้นทุกตัวจะมี skill ดูดเลือด แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็น skill พิเศษที่มีเฉพาะตัวนะคะอ่ะอันนี้ก็หนึ่งในตระกูล L ตระกูลแวมไพร์ที่อยู่ใน Rarity L อีกอันนึงมีMystical Mystical ซึ่ง Mystical เนี่ย โอ้เวลาค้นหาในเนี้ยค่อนข้างที่จะ งงๆอะว่ามันจะรู้ได้ไงว่าอันไหนเป็น Mystic ใช่ปะ มีน้องบอกว่ามันจะมีตัวที่บอกว่าเป็น Mythic แต่ทรายไม่เห็นว่า มันจะมีตรงไหนบอกว่าเป็น Mythic อะเหมือนเราต้องจำตัวเองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะที่มีอยู่แต่ว่ายังไม่ได้ฟัก ตัวแรกด้วย Mythic นั่นก็คือตัวนี้ทรายได้มาจาก การเล่น Divine Path อ่ะตัวนี้ Trihorn Dragon นะคะ Mystic จะมีสัญลักษณ์สักอย่างหนึ่งตรงหน้าอก ตรงไหล่ ตรงเข็มขัดอะไรก็แล้วแต่จะเป็นรูปเหมือนปีกค้างคาวเนาะเป็นเหมือนตาประทับอะไรสักอย่าง ซึ่งเขาบอกกันว่าตระกูลเนี้ยอาจจะเป็นตระกูลที่ตีแรงกว่า L แต่ว่ามันไม่มี skill นะ ไม่ได้มี skill แบบพิเศษ แล้วก็จะเรียกว่าอะไร ไม่ได้ผลิตอาหารได้อ่ะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ corrupted เออไม่ใช่ corrupted Karma จริงๆมาดูตรงนี้ก็ได้นะ ตระกูลมังกรคาม่านะคะคาม่าแข็งแกร่งมาก เป็น skill รวมด้วยผลิตอาหารได้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกตระกูลหนึ่งที่อยู่ใน Rarity L แล้วก็ตัวนี้เจอแล้วแข็งแกร่ง ตีก็ตีไม่ค่อยจะเข้าเลย อันนี้ชื่อ Courageous Karma Dragon จำได้ว่าเป็นตัวแรกที่เป็นตัวตั้งต้นของตระกูลคาม่าเลยเดี๋ยว เราจะต้องหาสักตัวมา Review แล้วก็หลักๆประมาณนี้ค่ะ ตระกูล L มันมีอะไรที่น่าสนใจนะคะ อย่างที่บอก Joker of L เนี่ยเก็บเยอะก็เอาไปใช้ได้เยอะ แล้วก็อยู่กับมังกรหลายตระกูลเนาะใครอยากรู้ว่ามังกรมีตระกูลอะไรมาที่ collection ใน Dragon Book ก็ได้ค่ะ วิธีการค้นหา Dragon Book เนาะอันเนี้ยมีฟิลเตอร์ยังไงเนี่ยทรายเคยสอนไว้แล้วเดี๋ยวทรายแปะคลิปด้านขวาให้แต่ว่าหลักๆอ่ะถ้าเราอยากดูตระกูลเร็วๆเนาะมาดูตรงนี้ก็ได้อีกทางหนึ่งก็คือกดไปที่ collection นะคะ กดไปที่ ตระกูลไหนไททันมันก็จะมี collection ให้เราสะสม ถ้าเรามีเนี่ยมันก็จะไฮไลท์ไว้ว่าโอ้มีนะ แต่ถ้าเก็บครบเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะมีบอกว่าเราอ่ะจะได้รางวัลอะไรนะคะ เช่นreward ที่ได้จะได้ Modern Dragon ถ้าเราเก็บมังกร H อะไรเงี้ยตามที่เขาบอกได้เพชร30เม็ดได้ทองได้อาหารได้ XP อะไรก็ว่าไป แล้วก็สามารถเป็น checklist ได้ค่ะว่ามีมังกรอะไรที่ ตั้งต้นของแต่ละตระกูลดีกว่า แล้วก็ถ้าเราเก็บ แบบตัวไหนมันเป็นเซตไหนเงี้ยมันก็จะเป็นอีก challenge หนึ่งเนาะเป็นอีกอีเวนต์หนึ่งที่แบบเขาเรียกอะไรภารกิจดีกว่า ภารกิจหนึ่งที่แบบนักสะสมอะไรเงี้ยก็มาที่เมนูนี้เพื่อเช็คก็ได้ว่าอยากจะอัญเชิญอะไร แล้วก็ใช้ Joker Orb ไปกับอะไรนะคะโอเค ประมาณนี้ Joker Orb ก็มีประโยชน์ประมาณนี้ แต่ก็แนะนำแหละว่า L กับ H เนี่ยค่อนข้าง ได้ใช้บ่อยนะคะ ซึ่ง L เนี่ยหาได้ง่ายกว่า H ด้วย ก็เลยพุ่งเป้าไปเก็บ H ละกันอะไรประมาณนี้อ่ะโอเค วิธีการหานะคะทรายก็ มีเก็บไว้บ้างแล้วที่จะพาไปบอกนะคะ ก็คือ อีเวนต์หลักๆอ่ะอยากให้เล่นอีเวนต์กันอีเวนต์มีของให้แลกเยอะนะคะ แล้วก็มี Joker Orb แจก แต่ละอีเวนต์เนี่ยมาเรื่อยๆอ่ะหนึ่งในนั้นตอนนี้มี Forgotten Tales นะคะ ที่เป็นอีเวนต์ล่าสุดตอนนี้ จะมีแจกคอลเลกชันตามพวก step พวกนี้นะคะ ซึ่งเห็นไหมว่าถ้าไป step เกือบสุดท้ายก็จะมีแจกไปเลยโอ้ Joker Orb L 200 นะคะ หรือว่าขั้นตอนสุดท้ายก็ Joker Orb H ไปเลย 200 ซึ่งเราก็จะต้องเล่นอีเวนต์ไปด้วยนะคะ นี่คือหนึ่งในวิธีที่เก็บ Joker Orb ยังไง เล่นอีเวนต์ให้บ่อย เนี่ยอีเวนต์แต่ละอีเวนต์จะมีแจกมาเรื่อยๆเนี่ยเลย เพราะฉะนั้นก็เนี่ยไล่ไปเลยทีละ step นะคะ เก็บชิ้นส่วนอย่างเช่นตอนนี้อ่ะทรายเก็บแล้วเดี๋ยวจะมาเปิดพร้อมกันคลิปนี้ทรายเก็บตัว Book of Forgotten Tale นะคะ ได้ทั้งหมด 10 อัน ซึ่งขั้นตอนเนี้ย 3 อันก็จะเปิดกล่องที่เป็นรูปหนังสือได้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาเปิดพร้อมกันว่าทรายจะสุ่มเจอของที่เป็น Joker Orb หรือเปล่า อ่ะ วิธีเก็บเห็นไหมเล่นอีเวนต์ก็มาเก็บแบบนี้ เห็นไหมว่าได้ Joker Orb แล้ว ซึ่งอันนี้ทรายได้ E อ่ะ มันก็สุ่มกันไปนะคะ แต่ว่ามันมีโอกาสที่จะตก Joker Orb ได้ หรือไม่ก็เพชรได้อะไรแบบเนี้ย ก็ให้มาเก็บที่นี่แล้วกัน เล่นอีเวนต์บ่อยๆ นี่ไงเห็นไหมได้มาแล้ว L 5 อันนะคะ โอเค เห็นปะได้เปิด 3 ครั้งได้ Joker Orb 3 ครั้งเลย ไม่ตกอาหารไม่ตกเพชร เพราะฉะนั้นอ่ะเล่นอีเวนต์ค่ะ อีเวนต์ต่อไปอ่ะกดที่นี่ตะกี้ทรายอยู่ข้างซ้ายเนาะ หรือว่าจะกด next ตะกี้ก็ได้ หรือว่าจะกดออกมาตรงนี้ก็ได้ คือการดู Dragon TV Collection นะคะทรายได้ดูตัว Dragon TV ไปแล้ว จนเนี่ยดูในรอบถัดไปได้แล้ว ซึ่ง Dragon TV ทุกวันนี้แจก DTV Coin อะไรพวกเนี้ยจะเป็นสีต่างๆ สีฟ้า สีเหลือง สีอะไรก็สลับกันไปเนาะ พวกอันเนี้ยพอเก็บได้ระดับหนึ่งมันก็จะมีบอกว่าถ้าเราเก็บได้กี่ชิ้น เราสามารถแลกของรางวัลอะไรได้บ้างนะ เหมือนอีเวนต์เลย แต่ว่าอันเนี้ยก็คือเน้นหลายๆวัน 1 เดือนทีอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบมีให้เก็บเหรียญสีต่างๆ ในทุก 1 เดือน แล้วก็ทุก 1 เดือนก็ดูไปเรื่อยๆ มันก็ยังไงก็ได้ชัวร์ๆอยู่แล้ว ซึ่งเอาจริงๆนะ Joker Orb อะเก็บจาก Dragon TV ง่ายกว่า เพราะว่า Dragon TV มันแค่แบบไปดูแล้วได้เหรียญ แล้วเหรียญก็หาง่ายกว่า ถูกปะมันไม่ต้องไปแบบเล่นอะไรเยอะแยะแบบเพื่อไปเก็บตามอีเวนต์ ซึ่งอีเวนต์นะบางทีมันจะต้องไปเก็บเล่น puzzle หรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อไปได้ของอะไรอย่างงี้ใช่ปะโอ้ย puzzle หายไปแล้วอะก็จะพาไปดู puzzle แต่ไม่มีละ ตอนนี้มีแค่ตัว grid นะคะ อันนี้ก็แค่ดู Dragon TV แล้วก็ได้เหรียญมาเลย แล้วก็ 1 เหรียญก็แลกได้ 1 อัน ซึ่ง 1 อันเนี่ยโหถ้าตกเคสไปที่ Joker Orb L 20 H 20 ก็คือแบบฟลุกไปเลย แล้วก็ได้เยอะไปเลยนะคะ ซึ่งมันจะเก็บได้บ่อยกว่า ก็แนะนำมาดู Dragon TV แล้วกันสำหรับใครที่บอกว่า เฮ้ย ดู Dragon TV ไม่ได้ดีไซน์ไปหาคำตอบมาแล้วก็ขอแปะไว้ที่คำตอบไว้ที่คลิปนี้ก่อนละกัน ยังไม่เคยมาพูดถึง เพราะว่ามีคนบอกว่าดู Dragon TV ไม่ได้เลยนะคะ อ่ะ ให้คำตอบไว้ที่นี้นะคะ ไปหามาแล้วสำหรับคนที่เล่นใหม่ยังไม่ถึง 30 วัน เพิ่งมาแบบเป็นหน้าใหม่เพิ่งเล่นเกมนี้เลยนะคะ Dragon TV เนี่ยจะไม่เปิดฟังก์ชันนี้นะคะ ให้เข้ามาดู เพราะฉะนั้นคนที่เพิ่งมาเล่นยังไม่ถึง 30 วันก็อดใจรอไว้หน่อยนะคะ เกิน 1 เดือนไปเมื่อไหร่ก็จะดู Dragon TV ได้เหมือนเพื่อนๆนะคะ ก็แปะเอาไว้ตรงนี้ 1 อันนะคะ ก็สำหรับใครที่แบบเฮ้ยสงสัยว่าทำไมเปิดไม่ได้ดูไม่ได้นะคะ เล่นไปก่อน เพราะว่าเขาก็อยากให้เราเล่นไปกับเราสักพักหนึ่ง Dragon TV เป็นส่วนที่หาของรางวัล เก็บของเก็บไอเทมได้ง่ายที่สุดนะคะ เขาก็อยากให้เราเล่นเกมนานๆหน่อย เพื่อที่จะอยู่ไปนานๆ แล้วก็เนี่ยถึงจะมาเปิดให้เราได้ใช้กันอะไรประมาณนี้นะคะ ก็โอเคไปเคลียร์มา Dragon TV เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันว่าทรายจะได้ Joker Orb L ไหมหรือเพชรไหม 1 อันตกอาหาร โอเค อย่างน้อยได้ Joker Orb แต่ว่าไปตกเคส E จบแล้วทุกคนตะกี้มันมี puzzle อะตะกี้แจกเยอะมาก แต่ว่าเกาะได้หายไปแล้วนะคะ อีกอันนึงก็คือเป็นอีเวนท์ที่เป็นของกรีสแมทอะไรเงี้ย มันก็จะมีแจกตามเส้นเนาะประมาณนั้น ส่วน shop อะไปดูมาให้แล้ว shop ไม่มี shop อะจะเป็น orb หลัก ซึ่งมาซื้อด้านขวาจำได้ไหมที่ทรายบอกว่าด้านขวามันจะมีมังกรที่สามารถซื้อได้ด้วยทองได้ ก็จะมี H สลับกับ L นะคะ แต่ว่าถ้าแบบเฮ้ยเราอยากได้จริงๆแล้วขาดไม่กี่ชิ้นส่วน ใครอยากใช้เพชรก็ซื้อได้เลยนะคะ ก็ส่วนหน้าๆหน่อยมันก็จะแบบซื้อด้วยเพชร ซึ่งอันนี้มันจะ restock re แบบมังกรตัวใหม่ๆนะคะ ทุกๆ 12 ชั่วโมงถ้าจำไม่ผิดอะไรประมาณนี้ โอเค เคลียร์กันไหมสำหรับ Joker Orb หายังไงนะคะ หลักๆก็เล่นอีเวนต์เยอะๆ หาที่ Dragon TV แล้วก็อีเวนต์พวกเนี้ยอ่ะมันก็คือรวมกับอีเวนต์เนาะ1เล่นอีเวนต์เยอะๆ 2 ก็ดู Dragon TV ค่ะ แล้วก็จะมี กล่อง มีไหมนะ ไม่ใช่ จะมีแจก อันนี้นะคะ ซึ่งจำได้ไหมว่าเคยบอกแล้วว่า มันจะมีฟีเจอร์ที่เรียกว่า beta นะคะ แบบว่า อ่ะ ให้มาเปิดทุกวัน สุ่มของรางวัลทุกวันก็อย่าลืมมาเปิดกันบางทีมันอาจจะไปตก การที่เราได้แบบพวก Joker Orb อย่างนี้ได้นะคะ ก็โอกาสเขาจะมีเปอร์เซ็นต์สุ่ม อ่ะอันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะคะ ที่ Treasure Shop นะ ที่ชี้พิกัดกันไว้อยู่ แล้วก็โอ้อยากซื้อด้วยเพชรอยากซื้อด้วยเงินก็ลองดูของพวกนี้ก็ได้ค่ะ อย่างเช่นเนี่ยอ่ะถ้าเราแบบโอ๊ยสายแบบเปย์มาเลย เราเป็นสุลต่าน ก็ซื้อ Platinum Treasure เห็นไหมว่าอ่ะมี Joker Orb ให้ด้วยก็คือซื้อ 750 บาทได้ Joker Orb 100 ได้อาหารอีก 3 ล้านนะคะ แล้วก็สุ่มรางวัล มังกรสักอันหนึ่งในนี้ด้วยให้ด้วย ก็ลองดูอันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งสำหรับสายเปย์นะคะ ก็แต่ดูก่อนนะว่ากล่องนั้นแจกอะไรไม่ใช่แบบไปซื้อกล่องที่ไม่มี Joker Orb อะไรเงี้ย ก็อันนี้ก็ ไม่มีนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะ ให้มาเช็คที่ด้านขวา พอจะนึกออกแหละ บางทีมันมีโปรด้านขวาให้เรามา ซื้อ Joker Orb ในดีลที่คุ้ม แต่นี้ก็ซื้ออีกแหละ หรือว่าแลกด้วยเพชรอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีนะที่แบบซื้อด้วยเพชรว่าแบบอยากจะได้ Joker Orb อะไร H L E อะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็นโปรแพ็กเกจ แต่ว่ารอบนี้ไม่น่าจะมีแฮะ ก็ลองมาเช็คอีกทีค่ะ เวลาเราเข้าเกมเราชอบปิดแผ่นไปเรื่อยๆใช่ปะก็ค่อยๆปิดแล้วกัน แล้วก็ดูว่ามันมีดีลนั้นอยู่ไหม ถ้าเพชรเราพอเราจะกดซื้อก็กดซื้อด้วยเพชรก็ได้ อันนั้นก็ไม่ได้เสียตังค์จริง เพราะถ้าเพชรเรามากพอเราก็ซื้อได้อะเนาะ แล้วก็ ไม่น่ามีนะตอนนี้ อ๋อใช่ ไม่มี โอเคค่ะ อันนี้ไม่มีเนาะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอเช็คละกันว่ามันจะมีแจก ส่วนใหญ่มันจะเป็นแผ่นประมาณนี้แหละว่าแบบ เอ้ย เอา Joker Orb อะไร แล้วก็3 เนี่ยวางเรียงกัน ถ้าใครคุ้นๆจำแผ่นนั้นได้ไหม มันจะมีอันนี้อยู่ โอเค หมดแล้วค่ะสำหรับวิธีการหา Joker Orb นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้เล่นหน้าใหม่ แล้วก็ใครที่สงสัยว่าอยากหาเยอะๆ มันมีอยู่ตรงไหน แล้วก็แบบ อะไรตรงไหนซ่อนไว้อีกที่แบบยังไม่รู้ก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยทุกคนนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เย้